ไปเลย มึนตึบเห็นดาวเลยเราเออ
จ้า มามามีศพอยู่ใต้น้ำ
สวัสดีครับพี่สาวซื้อบัตรเข้าสวนน้ำหน่อยครับ กี่ที่คะลูกค้าคะ อ่าสองที่ครับ โอเคก็เป็นบัตรสวนน้ำสองคนนะคะลูกค้าคะ อ่าจริงๆจะเรียกสองคนก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เรียกหนึ่งตัวน่าจะถูกกว่า นี่ค่ะบัตรสำหรับสองท่านนะคะ ขอบคุณครับ
เอะอันนี้เข้ายังไงเนี่ยเจ้าหัวอยู่
นายก็แค่ผลักเข้าไปเลยล่ะ เนี่ย
เอ้ยดันไม่ได้
อ้อลืมไปมันต้องติดบัตรก่อนนี่นะอ่ะ
จะติดบัตรก็บอกกันก่อนเด้หน้าความเลย
อ้าวเราโทษที่ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยมันตั้งใจชัวร์ ว้า สวนน้ำที่นี่ใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ แค่เห็นบรรยากาศก็ผ่อนคลายแล้ว
ถ้างั้นแต่ละทีเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ โอเคเปลี่ยนเสร็จแล้ว
มันต่างจากเดิมตรงไหนวะเนี่ย
เย้ว่ายน้ำว่ายน้ำแด่จ้า จ้าจ้าจ้าลึกนะ
ฮ่าบางทีคอนเทนต์เบาสมองแบบนี้ก็สบายดีเหมือนกันนะเนี่ย ที่ผ่านมาปรสิตคุงก็เจอเรื่องวุ่นวายมาตั้งเยอะแยะ วันนี้ก็ถือการเล่นน้ำพักผ่อนให้สนุกไปเลยละกันนะ ใช่ไหมปรสิตคุง ปรสิตคุง จมตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ไอ้นึกว่าจะตายซะแล้ว
ว่ายน้ำไม่เป็นก็บอกกันก่อนสิเฟ้ย เอานี่ห่วงยาง
แย่ จ้าจ้าจ้า
อย่างนั้นเลยปรสิตคุงยิ้มหน่อย
จ้าช่วยก่อนจ้า จ้า
เอาละปรสิตคุงถึงตรงนี้นายกล้าลงหรือเปล่า
น้อยแรงจะจิ๊บอยู่แล้ว
ด่านนี้เขาบอกให้นายนั่งห่วงยางด้วยแหละ พร้อมหรือยังปรสิตคุงจะปล่อยแล้วนะ
พร้อมก็ได้ แต่น้ำแรงกว่าที่คิดอีกนั้นเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้ว ไปได้
จ้า แรงเกินไปไหมเนี่ย
โอเคปรสิตคุงต่อไปนายสไลเดอร์ลงนี่เลยนะ
หลังๆเริ่มคิดเลยว่านายสนุกกับการแกล้งปรสิตนั่นเนี่ย
พร้อมยังปรสิตคุง
ไม่พร้อมได้ไหมอ่ะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วเฟย
แล้วห่วงยางอ่ะ
ของแบบนั้นไม่จำเป็นหรอกเฟยไปเลย
สไลเดอร์อะไรเนี่ยแรงชิบหายเลยเว้ย ตาแกบางเลยจะหัวอยู่
ได้เดี๋ยวเราจะไม่ได้เปลี่ยนเสื้อ
จ้า
เจ้ย เจ้ย เออ
ไงจะหัวอยู่มันไม่กระเด็นชนกำแพงเหมือนเราอ่ะ ดีแหละนั่นแปลว่าอันนี้ปลอดภัย จ้า
มึนตึบเห็นดาวเลยเรา
แรงกว่าอันแรกอีก
เอาละปรสิตคุงเรารู้ว่านายอยากโดดน้ำจากที่สูงนะ
อยากโดดน้ำมันก็ใช่อยู่หรอก แต่มันไม่สูงไปหน่อยเหรอ เปลี่ยนใจไม่โดดแล้วได้ไหมอ่ะ
เอาหน้าปรสิตคุงเรามีเทคนิคที่จะทำให้นายกล้าโดดอยู่นะ
เทคนิคอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก่อนนายจะกระโดดให้นายตะโกนว่า
This is Sparta!
จ้า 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 มันมันมีคนอยู่ใต้น้ำ
เอา ข้างล่างเป็นยังไงบ้างปรสิตคุง
มีศพผู้หญิงอยู่ใต้น้ำ
จริงดิ รอตรงนั้นเลยปรสิตคุงจ้า ไหนวะ นายเห็นจริงๆแล้วปรสิตคุง
เห็นจริงๆนะ
แต่ว่าเราไม่เห็นอะไรเลยนะ
นี่แปลกแฮะ
นายจะหิวข้าวจนตาลายแล้วก็ได้นะปรสิตคุง
นี่หรือจะใช่วะ
กินไอติมก่อนแล้วกันนะปรสิตคุง
นายดำลงไปไม่เจอจริงๆเลย
ไม่มีนะ
เฮ้ยรู้สึกปวดฉี่ขึ้นมาแล้วแฮะเดี๋ยวปรสิตมาแล้วกันนะ
รีบมาแล้วเดี๋ยวไอติมละลายหมด
Okay.
เดี๋ยวห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ อ่ะ ไหนฉันลาแล้ว อ่า อ่าลง เข้าห้องน้ำเสร็จอย่าลืมล้างมือให้ดีด้วยนะทุกคน แย่ ไหนใครมา ขีดกำแพงเรียนเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย อาโทษทีนะครับนี่ห้องน้ำชายนะ เดี๋ยวนะเราไม่ได้ยินเสียงประตูเลยนี่หว่า ยาศพผู้หญิงจะเจอใต้น้ำนี่หว่า จะจะจริงด้วยบางทีอาจจะเป็นคนมาว่ายน้ำแล้วก็ดำน้ำเฉยๆก็ได้นี่นะแต่ต้องใช่แน่ๆเลย แต่อย่างนั้นปรสิตคุงขอตัวก่อนนะ แอะ ไม่มีค่ะ จ้า จ้า แต่แต่ศพผู้หญิงเมื่อกี้มาอยู่ในห้องน้ำด้วย
ไปนั่งทำไมโต๊ะนั้นล่ะปรสิตคุง
เมื่อกี้ไหนบอกว่าปรสิตนั่งอยู่คนเดียวแหละ
ก็ใช่นะสิเห็นนายวิ่งมาแล้วก็พุ่งไปที่โต๊ะนู้นเลย
เกิดอะไรขึ้นกับปรสิตคุงฟันเนี่ย
ว่าแต่นายบอกว่าเห็นผีผู้หญิงในห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ
เห็นเต็มตาเลยแถมไม่มีขาด้วยลอยเป็นผีกระหังเลย
ผีผู้หญิงเขาเรียกกระสือ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับกันได้แล้วล่ะปรสิตคุง
นั่นน่ะสินะปรสิตคุงอาจจะเล่นจนตาไหลก็ได้อะ
อะ ดูนั่นสิปรสิตคุงมีผู้หญิงอยู่บนหลังคาด้วยล่ะ อะ ลลลอยลอยได้ด้วย
ยายนั่นแหละที่ปรสิตเจอ
นั่นนั่นเขาจะลอยไปไหนแล้วนะปรสิตคุง
จะจะชัดเลย ลอยไปที่ท่านกระโดดน้ำเลยนี่นะ
มันมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหมปรสิตคุงอันที่นายเห็นใต้น้ำครั้งแรกนะ
อย่างที่นายคิดนั่นแหละหัวยุ่งบางทีอาจจะเป็นผีที่กระโดดลงแท่นน้ำแล้วตายตรงนั้นก็ได้ เราจะต้องกระโดดตายซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นแน่เลย
คงผิดหวังเรื่องความรักเลยมาโดดน้ำที่นี่แน่ๆเลย เย้ยเดินแล้วเย้ย
จ้า จ้า
เออ
แมงวันบินเข้าปากเลยจะหัวยุ่ง
เอาจริงๆนะปรสิตของเราสองคนนี่มีดวงเรื่องผีจริงๆเลย
นั่นน่ะสิเจอผีเมื่อกี้ผีแล้วเนี่ย
นายรู้สึกใช่ไหมปรสิตคุง
เต็มเต็มเลย
เอาวะ เย้ย อะ ผีอะไรทำไมหน้าตาน่ารักขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเห็นผีหน้าตาน่ารักขนาดนี้เลยโว้ย
かわいい。
ก็ยังน่ารักอยู่ดีอ่ะ
ยายผีเขิน
เออโดน damage
อาอย่าโดนนะเจ้าหัวโยงไง
ปล่อยเราปรสิตคุง
เฮดบิวซี่จะมาจบ อี พี นี้ไม่ได้นะโว้ยอยู่กับภารกิจก่อน
ขอผมตามไปอยู่ด้วยคนนะครับ